สวัสดีค่ะอยู่กับแอดมินไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็แอดมินก็จะพามาดูห้องเครื่องนะคะของเจ้าตัวนี้นะ นั่นก็คือ รถเชฟนั่นเองจ้าแต่เดี๋ยวค่ะหลักๆนะคะ ห้องเครื่องของเขาก็ถือว่ายังใหม่กิ๊บเลยนะคะ ก็จะมีถ้าสังเกตรถใหม่นะคะ ตามที่เฮียเคยบอกไว้นะคะ ก็ให้ดูรอยอาร์ตตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูสีแต้มนะคะ ดูรอยน็อตอ่าจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้นะคะไม่ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะ อืม ดูคร่าวๆได้เลยจ้า
มีอะไรให้ดูอีกคะแอดมิน
ค่ะ อ๋ออ่ะตรงนี้ที่โบนี่คือไม่ได้ใส่แบตนะคะ <laughs> เดี๋ยวแอดมินเปลี่ยนแบตให้ใหม่ด้วยนะคะ ก็คือถ้าที่ประเสริฐผลของเรานะคะ ถ้าได้ออกมากับเราเนี่ย เราได้แบตใหม่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเปลี่ยนให้เลยนะคะ ตัวไหนที่ว่าแบตไม่ดีหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทางเราจะจัดเปลี่ยนให้นะ โอเคค่ะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูห้องเครื่องของตัวไหนอีกสามารถทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการปิดด้วย แถวเรียบร้อยค่ะ